ผมจะถอดไฟท้ายนะครับคันนี้เป็น Civic F อะไรวะ เอฟ แอล เอฟ แอล ใช่ไหม เอฟ อี แม่งจำชื่อยากชิบหายเลย เอฟ อี อี เอฟ ประจำอ่ะฝามันครอบอยู่งี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้เรามาดูวิธีการแกะก่อนนะครับนี้หาอะไรพลาสติกยัดเข้าไปนะแล้วก็ดึงออกนี่แถวๆนี้นี่ที่ผมใช้พลาสติกเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับแล้วก็ดึงออกเห็นไหมเราก็จะเจอน็อตหัวเนี่ยมันจะเป็นเบอร์หกมั้งนะแต่ว่าเราใช้ไขควงนะครับไขนี่อ่าแล้วก็อันนี้อันหนึ่งฮึบเนี่ยนะครับสามารถตบออกมาได้เลยตบออกข้างนะครับหมุดมันทิ่มลงข้างนี้นะตบออกข้างนะตบออกมาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ถอยตบไปข้างๆนี่นะหลุดแล้วเห็นไหมครับไฟถอยเขาอยู่นี่เอ้ยไม่ไฟถอยโทษทีไฟเลี้ยวขั้วทียี่สิบนะครับฮึบอ่ะเราใส่เข้าไปอ่ะเดินไปเปิดไฟฉุกเฉินหน่อยมาถ่ายไฟดูติดแล้วนะเห็นไหมวิธีใส่เหมือนเดิมนะครับดูเอาเข้าเอาหมุดเข้าที่เดิมนะนี่เข้าแล้วแล้วเราก็ไขน็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับสว่างตาแตกอะ
แสบตาเลย
เห็นกันเห็นกันแต่ไกลอืมเสร็จแล้วเราก็ฝาปิดครับอ่าทีนี้เขาเปลี่ยนอันนี้ด้วยไฟถอยผมเปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่งผมจะแกะให้ดูอยู่งี้เอาที่งัดกิ๊บงัดนะครับอ่านี่แล้วก็นี้งัดถอยแกะแค่สองตัวนะง้างลงมาได้เลยนี่ครับอันนี้อันนี้บิดออกนี่ครับหลอดไฟเป็นขั้วทีสิบห้าครับมันพูดง่ายๆมันคือทีสิบแหละแต่ขนาดวัตต์มันมากกว่ามันเป็นไฟถอยอ่ะนี่เราใส่เป็น แอล อี ดี นะครับใส่คืนเข้าไปนะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะอ่ายืนถ่ายเดี๋ยวจะใส่เกียร์ถอยให้ดูติดไหมไฟถอยติดไหมโอเคประมาณนี้ครับอ่ะแล้วเราก็เก็บงานเหมือนเดิมนะครับอันนี้ดีหน่อยฝาท้ายมันมีโช้คด้วยเปิดแล้วมันสโลว์นะอ่ะเก็บหมุดเข้าไปครับผมใส่ไปหมดแล้วอืมช่างมันก่อน นี่ครับแล้วก็นี่สองตัว เวลาใส่คืนอาจจะใส่โคตรยากเลยกิฟพวกเนี้ย นี่ โอเคเท่านี้เป็นเรียบร้อยครับ หลอดไฟนะ Honda Civic เอฟ อี เรียบร้อย